เรื่องนี้นะคะเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำกันที่จังหวัดอุทัยธานีปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ทำให้พื้นที่ต่างๆถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันติดตามได้จากคุณเสกสมแจ้งจิตรายงานสดจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณเสกสมคะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับกลับมาติดตามน้ำท่วมที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เริ่มทำให้จังหวัดอุทัยธานีได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมแล้วครับ ถนนทางหลวงหมายเลข333อุทัยท่าน้ำอ้อยซึ่งเป็นทางหลวงหลักที่จะเข้าตัวเมืองอุทัยตอนนี้ไม่สามารถเข้ามายังบริเวณภายในตัวเมืองได้แล้วเนื่องจากว่าบางจุดนั้นปริมาณน้ำบนผิวการจราจรสูงกว่า30เซนติเมตรนะครับทำให้ทางแขวงการทางอุทัยธานีต้องประกาศให้ผู้ที่จะเดินทางเข้ามายังตัวเมืองอุทัยธานีต้องไปใช้ถนนอ้อมเลี่ยงเมืองนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้น้ำนั้นยังท่วมสูงขณะที่ตามวัดต่างๆรวมถึงสถานที่สำคัญนะครับต้องเร่งก่อกระสอบทรายกั้นบริเวณด้านหน้าเนื่องจากว่าน้ำขณะนี้นะครับกำลังไหลบ่าข้ามถนนสายอุทัยท่าน้ำอ้อยเข้ามายังฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกับพื้นที่ในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเนื่องจากว่าบริเวณในพื้นที่ของ ตลาดเทศบาลอุทัยธานีแห่งนี้น้ำนั้นสูงกว่า1 เมตรแล้วนะครับซึ่งขณะนี้เรือรวมถึงรถยนต์ทางการเกษตรก็เป็นพาหนะสำคัญที่จะต้องนำมาใช้ขนส่งคนที่อยู่ภายในซึ่งขณะนี้นะครับผู้ประกอบการภายในตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีบางรายนะครับไม่สามารถเก็บสินค้าได้ทันก็ต้องปล่อยให้ถูกน้ำท่วมไปก่อนนะครับอย่างไรก็ตามขณะนี้ในส่วนของเทศบาลเมืองอุทัยธานีเองพยายามที่จะเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าน้ำนั้นเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องในส่วนของพื้นที่จังหวัดชัยนาทล่าสุดวันนี้นะครับคุณธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็มีการหารือกับหัวหน้าโครงการชลประทานสิ่งหนึ่งที่คุณธีระบอกนะครับว่าปริมาณน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นอาจจะมากถึง 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งแน่นอนครับว่าในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับตอนนี้ในส่วนของอำเภอสัพยาทหารรวมถึงพี่น้องประชาชนก็ต้อง ไป ช่วยกันทำกระสอบทรายเพื่อกั้นแนวน้ำท่วมนะครับในส่วนของพื้นที่ตอนล่างของอุทัยธานีอย่างเช่นตลาดสามชุกล่าสุดวันนี้นะครับในส่วนของตลาดสามชุกก็มีแผนในการทำแนวป้องกันน้ำท่วมรอบตลาดเนื่องจากว่าขณะนี้น้ำล้อมรอบตลาดแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าท่วมในตลาดนะครับซึ่งขณะนี้เองในส่วนของตลาดสามชุกก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เสี่ยงในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าขณะนี้ทั้งในส่วนของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงรวมถึงนักท่องเที่ยวก็ยังคงเข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติครับและนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดในบริเวณตลาดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะครับเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนยังคงขนย้ายสิ่งของออกมาจากภายในบริเวณตลาดแห่งนี้เนื่องจากว่า3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับปริมาณน้ำในพื้นที่แห่งนี้เพิ่มมากขึ้นกว่า30 เซนติเมตรแล้วอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ฝนกำลังตกลงในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีซึ่งล่าสุดอาจจะเป็นปัญหาที่จะทำให้ระดับน้ำในจุดแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นอย่างไรก็ตามล่าสุดขณะนี้นะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเสกสมแจ้งจิตนะคะรายงานสดมาจากที่จังหวัดอุทัยธานีจากภาพที่เห็นเราก็จะเห็นได้ว่าคาดการณ์กันว่าก่อนหน้านี้น้ำจากภาคเหนือเนี่ยจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครในสัปดาห์หน้าแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยน้ำมาเร็วกว่าปกติด้วย
ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ต้องจับตากันต่อไปเพราะว่ากรมชลก็เตือนว่าน้ำ 4,000 ลูกบาศก์เมตรจะเข้ามาในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าปัญหาที่สำคัญอย่างที่คุณวีรศักดิ์บอกไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้ากรมอุตุเตือนนะคะ